สวัสดีตอนเย็นครับ อันนี้ก็มาอัปเดตแปลงผักที่ ผมได้ปูพลาสติกไปนะครับ อันนี้ก็ได้ประมาณ อาทิตย์กว่าแล้วนะครับ เพิ่งจะหมดฝนไปนะครับ เพราะว่าช่วงก่อนหน้านี้ฝนมันตกติดต่อกันประมาณ4วันนะครับ ที่นี่ก็ไม่มีแสงเลย ผักก็เริ่มยืดๆแล้วก็ออกเหลืองนิดๆนะครับ ซึ่งได้แดดมาประมาณ3วันแล้วแหละ อันนี้ก็เริ่ม จะกางใบแล้ว แต่ปัญหาที่เจอก็คือ ฝนมันตกเยอะเกินไปแล้วดินมันแน่นนะครับ ผมลองเอามือจิ้มจิ้มดูดินมันแน่นนะครับ ก็เลย จะโตช้านิดหนึ่งนะครับ เดี๋ยวให้มาดูชุดก่อนนะครับ อันนี้เป็นชุดหลังที่ปลูกไว้นะครับ ฝั่งนี้จะเป็นชุดที่ปลูกก่อนนะครับ สังเกตดูว่ามันจะใกล้เคียงกันเลยนะ เพราะว่าปลูก ห่างกันประมาณสัก 3-4 วันเองนะครับ แต่ฝั่งนี้ ต้นกล้าจะแก่กว่านะครับ แก่กว่า ประมาณอาทิตย์หนึ่งนะครับ ซึ่งลงไปแล้วก็ ไซส์ก็ใกล้เคียงกันนะ เผลอๆว่ารุ่นฝั่งตรงนี้จะใหญ่กว่านิดนึงเลยนะครับ เพราะว่า ชุดนี้ผมปลูกเสร็จแล้วก็ฝนก็ตกยาวเลยนะครับ แล้วก็ หยุดมาอีกสัก 2-3 วันผมก็มาทำตัวนี้ต่อนะครับ ตัวนี้ก็ตีดินแล้วก็ปลูกไป แล้วก็ ฝนก็เริ่มหมดนะครับ แล้วก็ปัญหาที่เจออีกอันหนึ่งก็คือ จิ้งหรีดนะครับ จิ้งหรีดมากิน หายไปทั้งต้นเลยนะ เนี่ย ผมนึกว่ามันเป็นรากเน่าผมไปเช็คดูก็ไม่ใช่นะ พอมาสังเกตเรื่อยๆก็ เห็นเป็นจิ้งหรีดนะมากิน แต่ก็ยังพอเหลืออยู่นะไม่ได้กินเยอะนะครับ ก็ภาพรวมๆก็ประมาณนี้นะครับ ก็ทำยากมากเหมือนกันนะครับฤดูฝนนะ ปีที่แล้วผมทำก็ไม่ค่อยดีเหมือนกันนะ ปีนี้ก็เจอปัญหาเหมือนเดิม แต่เพิ่งมากางสแลน รอบรุ่นนี้แหละ ก็เพิ่งปลูกไปก็เอาถือว่าโอเคนะ ถ้าเอาฟางมาใส่มันก็ผมคิดว่ามันจะยุ่งยากขึ้นไปนิดหนึ่งก็เลย ลองไม่ใส่ดีกว่านะครับ เอาพลาสติกใส่อย่างเดียว แต่ก็พอได้อยู่นะครับ พวก เลดโอ๊กก็เริ่มพุ่ง แต่ถ้าเป็นไม่ได้คุมสแลนเนี่ยมัน เหมือนมันจะแดงๆแล้วก็จะแก่นๆนะ อันนี้ก็เริ่มพุ่งขึ้นมาละ นะครับ ถือว่าดีกว่า ตอนที่ไม่คุมนะครับ ก็บังเอิญมาเจอช่วงที่ฝนตกมันไม่ค่อยมีแสงแล้วก็เราก็พรางแสงไปด้วยเห็นไหม อันนี้ 50% มันก็ไม่ค่อยมีแสงนะครับ แล้วก็รู้สึกว่าต้นเขาจะยืดยืดนิดนึง นะครับ ดูคะน้ากันคะน้าก็เริ่มยืด นะครับเพิ่งจะได้แสงมา3วันนะครับ ก็โอเคครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวรอ ดูว่าเขาจะ ทรงพุ่มใหญ่กว่านี้หรือเปล่านะครับเดี๋ยวให้ เพื่อนๆมาดูอีกทีหนึ่งตอน อีกสัก1อาทิตย์นะครับ ก็คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ